ตอนที่ สิบเอ็ด ไม่เคยถูกปฏิบัติด้วยความเคารพ ในตอนนั้นเองที่โทรศัพท์มือถือของพรหมดังขึ้นและเป็นสายของนวินทำให้นึกขึ้นได้ว่าอีกฝ่ายกำลังรออยู่ ผมไม่ได้ดูเวลาเลยขอโทษที่ให้รอนะ ไม่เป็นไรเสร็จเรื่องแล้วเหรอ พรหมปลายตาไปมองเจอ้อแล้วคาดเดาสถานการณ์ไม่น่าจะจบง่ายๆคุณไปกินเถอะ ผมไม่รีบมีเรื่องอะไรหรือเปล่า ก็นิดหน่อยเพราะไม่ได้สนิทสนมกันถึงขนาดที่จะให้เขามาข้องเกี่ยวกับเรื่องงี่เง่าแบบนี้ เอางี้ดีกว่าอยากกินอะไรเดี๋ยวผมสั่งให้เขาเตรียมให้ อะไรก็ได้ที่อร่อยพรหมตอบส่งๆแล้ววางสาย ภายในรถ ถูกตัดสายทิ้งแต่นวินกลับหัวเราะคนขับมองผ่านกระจกมองหลังแล้วพูดขึ้นว่า คุณนวินดูอารมณ์ดีนะครับทำงานมาหลายปีเขาไม่เคยเห็นนวินหัวเราะมาก่อน นวินไม่ตอบแค่ยิ้มบางๆแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง พรหมวางสายกำโทรศัพท์ไว้ในมือสายตาเจอ้อมองมันแล้วแค่นหัวเราะ มีเงินซื้อมือถือเสียด้วยไม่เกี่ยวข้องกับเธอด้วยซ้ำแต่กลับรู้สึกไม่พอใจที่เห็นเขามีทั้งที่ก็เป็นแค่ข้าวของธรรมดา เธอหันไปบอกกับตำรวจว่าพรุ่งนี้ร้านเปิดเดี๋ยวฉันโทรตามช่างทองมายืนยัน ตำรวจพยักหน้าแล้วถามย้ำ สรุปว่าคุณมีพยานยืนยันใช่ไหมครับ ใช่ค่ะช่างทำงานให้เธอจึงไม่ใช่เรื่องยากที่จะสั่งให้มาเป็นพยาน ถ้าพยานเท็จนี่จะติดคุกด้วยไหมครับ เจ๊อ้อดูกระวนกระวายในทันทีหยุดพูดไร้สาระได้แล้วคุณตำรวจอย่าไปฟังมัน เธอมองไปที่พรหมแล้วบอกว่าพยานเท็จอะไร แกหาว่าฉันโกหกเหรอมันอยู่ในบ้านนี้จะเป็นของแกได้ไง พรหมดูไม่ทุกข์ร้อนแล้วพูดหน้านิ่งรูปตอนยายใส่เข็มขัดเส้นนี้น่าจะเกินยี่สิบปีแล้วล่ะ ได้ผลเจ๊อ้อชะงักในทันทีเธอคิดว่าตัวเองกำลังเป็นต่อแต่คาดไม่ถึงว่าพรหมจะมาเหนือ ตำรวจมองไปที่เจ๊อ้อแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเข้มข้น แจ้งความเท็จเนี่ยโทษไม่ใช่น้อยๆนะครับแล้วถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นพยานเท็จขึ้นมาโดนรวบคู่แน่นอน ถึงตรงนี้เจ๊อ้อก็ฟิวขาดเธอคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ยุติธรรมกับเธอ พรหมเข้ามาในบ้านมาทำลายข้าวของแต่ตำรวจกลับเอ็นเอียงไปทางมัน ทันใดนั้นเธอก็หันหลังกลับแล้วร้องตะโกน มาช่วยหน่อยตำรวจรังแกประชาชนร่วมมือกับโจรเข้ามาขโมยของในบ้าน ไอ้พรหมมันขโมยของของฉัน ท่าทางคลุ้มคลั่งทำเอาพรหมพูดไม่ออก ส่วนตำรวจทั้งสองก็เตือนเธอด้วยน้ำเสียงที่จริงจังมาก อย่าทำให้คนอื่นเข้าใจผิดด้วยเรื่องไร้สาระพูดแบบนี้จะเข้าข่ายดูหมิ่นเจ้าหน้าที่ได้นะ แต่เธอไม่ยอมฟังและยังคงตะโกนต่อฉันจะฟ้องฟ้องข้อหาลักทรัพย์บุกรุกทำร้ายร่างกายแกคิดว่าฉันไม่มีความรู้เหรอ ฟ้องเลยครับไม่ใช่คำพูดจากตำรวจหรือพรหมแต่เป็นชายแปลกหน้าในชุดสูทสีดำ ความสนใจของทุกคนพุ่งไปที่เขาทันที พรหมตกใจเล็กน้อยที่เห็นผู้ชายคนนี้บอดี้การ์ดของนวินมาทำไม ตั้งแต่คืนแรกที่เจอกันเขาก็สังเกตเห็นแล้วว่าจะมีรถยุโรปติดฟิล์มสีดำสนิทขับตามรถเบนซ์ห่างๆวันนี้ก็เช่นกัน แต่เขามาทำอะไรตรงนี้ เขาไม่มีโอกาสได้ถามเพราะชายคนนั้นกำลังพูดอยู่นี่คือนามบัตรของทนายความถ้าคุณต้องการแจ้งความหรือฟ้องร้องคุณพรหมรบกวนติดต่อทนายเขาจะจัดการเรื่องคดีทั้งหมด นามบัตรถูกส่งให้ตำรวจและเจอ้อที่ดูจะไม่เข้าใจสถานการณ์ ทนายอะไรแกเป็นใคร แวบแรกยังไม่รู้ตัวแต่เริ่มตื่นตระหนกเมื่อสังเกตเห็นชุดสูทและรองเท้าหนังก็พอเดาได้ว่าเขาไม่ใช่คนทั่วไป ขอย้ำอีกครั้งว่าเราพร้อมที่จะสู้ด้วยกฎหมาย ถ้าคุณพร้อมก็แจ้งความได้เลยครับ ท่าทางเอาจริงทำให้เธอเริ่มลังเลรู้อยู่แล้วว่าความจริงเป็นแบบไหนแต่ยังแอบแค้นกับสิ่งที่พรหมทำ ถ้ามีทนายมาเกี่ยวเรื่องยาวนะครับตำรวจบอกเธอเสียงเบาเขาก็เหนื่อยหน่ายเต็มทีเห็นเห็นอยู่ว่าเป็นเรื่องขัดแย้งในเครือญาติ แต่มันพังข้าวของฉันนะ อย่าไปไกลกว่านี้เลยครับคดีอาญามันเรื่องใหญ่แล้วขึ้นศาลก็ไม่ใช่เรื่องสนุกนะครับ พรหมปล่อยให้ตำรวจเกลี้ยกล่อมระหว่างนั้นก็คิดเปรียบเทียบเขาเค้นแรงเค้นสมองต่อสู้ตั้งนานแต่สถานการณ์มาพลิกกลับตอนที่นำบัตรถูกยื่นออกไปเนี่ยนะ โลกมันหมุนด้วยเงินและอำนาจจริงๆเอาอย่างนี้แล้วกันพวกคุณแยกย้ายกันก่อนยังไงเขาก็เป็นหลานคุณถึงจะมีความเสียหายบ้างแต่ก็ไม่มีใครบาดเจ็บอย่าไปต่อเลยมีแต่เสียกับเสีย เจ๊อ้อพยักหน้าอย่างไม่เต็มใจ งั้นเข็มขัดทองให้เขาเอากลับไปก่อนดีไหมหลังจากนี้คุณอาจจะนัดเจรจาข้อพิพาทอีกครั้งก็ได้ ตำรวจจากไปพรหมเป็นผู้ชนะในสายตาคนที่มองอยู่ บางคนถึงขั้นนินทาซึ่งหน้า เอาของเขามาจริงๆสินะ รวยจะตายอยู่แล้วยังเบียดเบียนญาติ หรือที่ญาติจนเพราะนางโกงเขา ก็ว่าทำไมฐานะผิดกันลิบลับ ที่เขาว่าพรหมมีคนเลี้ยงดูคงจะจริงสินะ มิน่าละดูดีขึ้นผิดหูผิดตาเลย คำพูดเหล่านั้นลอยไปทั่วซอยที่สำคัญคือเสียงไม่ได้เบาเลย พรหมไม่แน่ใจว่าควรรู้สึกอย่างไรแต่ที่แน่ๆก็คือได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว เรื่องทั้งหมดใช้เวลานานกว่าที่ตั้งใจมากแต่นวินก็ยังรออยู่ในรถ ในรถมีขนมปังและน้ำผลไม้วางอยู่เห็นปุ๊บท้องพรหมก็ร้องประท้วงขึ้นมาทันที ไม่รอให้ชวนพรหมหยิบขนมปังชิ้นหนึ่งและกินมันรสชาตินุ่มหอมครีมด้านในก็อร่อยมาก เมื่อเห็นว่าเขากำลังกินอย่างจริงจังนวินก็เปิดน้ำใส่หลอดแล้วยื่นให้ ดูเหมือนจะเสียพลังงานไปเยอะสินะ ฟังเหมือนเสียดสีแต่พรหมไม่สนใจเขาต้องเติมพลังงานให้ตัวเองก่อนหลังจากกินเสร็จแล้วก็มีเสียงถอนหายใจที่บ่งบอกถึงความพึงพอใจ พรหมหันไปหาคนข้างๆบอดี้การ์ดกับทนายนี่มันเรื่องอะไรกัน นวินเงียบไปสักสองวินาทีพรหมไม่ได้ทำท่าซาบซึ้งหรือขอบคุณแต่ดูจะไม่พอใจเสียมากกว่า หลังจากนั้นนวินก็พูดว่าผมขอโทษ พรหมหันขวับ สายตาที่มองไปยังเขามันซับซ้อนไม่ว่านวินจะรู้หรือไม่สิ่งนี้มีความหมายที่แท้จริงการขอโทษอย่างจริงใจ เขาไม่เคยได้รับคำขอโทษจากใครไม่เคยถูกปฏิบัติด้วยความเคารพ กำแพงน้ำแข็งในหัวใจดูเหมือนจะละลายลง จู่ๆเขาก็พบว่าตัวเองอยากจะอธิบายให้เขาฟัง ผมแค่ไม่อยากให้ใครมายุ่งกับชีวิตแม้ว่าจะเป็นเพราะเจตนาดีแต่ผมก็ยังรู้สึกไม่พอใจอยู่ดี ผมเคยชินกับการจัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง พูดจบแล้วพรหมก็เงียบนี่คือเส้นที่ไม่ต้องการให้ใครข้ามและหวังว่าเขาจะไม่ทำ โอเคผมเข้าใจแล้วไม่คิดว่านวินจะตอบรับง่ายๆแต่เขาก็พอใจกับคำตอบนั้น ขอบคุณเช่นกันครับนวินทำเป็นเลิกคิ้วใส่แต่รู้ใช่ไหมว่าสามารถขอความช่วยเหลือจากผมได้ตลอด พรหมพึมพำขอบคุณมันแปลกใหม่เกินไป ไม่ว่าจะในร่างนี้หรือร่างก่อนความสนับสนุนหรือปกป้องไม่ใช่สิ่งที่เขาเคยได้รับมาก่อน เล่าให้ผมฟังได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น พรหมเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟังรวมถึงเรื่องที่ไปเจอเข็มขัดทองของยายหนึ่งในข้าวของที่ยายเอาไปวันย้ายบ้านด้วยก็คือรูปเก่าถ้าไม่ได้เห็นรูปพวกนั้นมาก่อนก็คงไม่ฉุกใจคิด กินข้าวเป็นเพื่อนเขาเสร็จ พรหมก็ตรงกลับบ้านทันที ที่ห้องทานอาหารนวินมองประตูที่เพิ่งปิดลงหน้าอกขยับกระเพื่อมลงจากการหัวเราะในลำคอไม่อยากจะเชื่อว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับเขา วันรุ่งขึ้น เซ็ง พรหมที่อยู่ในชุดนักเรียนเดินลากขาไปทางป้ายรถเมล์เขาไม่ได้อยากไปเลยแต่รับปากยายไปแล้ว เมื่อวานเขาพบว่าตัดสินใจถูกแล้วที่รีบกลับบ้านสายตาที่ไม่ชัดเจนทำให้ยายเดินชนประตูเขารีบพาเธอส่งโรงพยาบาลและรู้สึกผิดหวังในตัวเองที่ละเลยเรื่องนี้ไป เขารีบพาเธอไปโรงพยาบาลโดยไม่ได้หยุดคิดว่ามันเป็นที่ไหน หลังจากนั้นพรหมก็พบว่ามันเป็นทั้งโชคดีและโชคร้าย โชคดีที่ต้อกระจกของหญิงชราสามารถรักษาได้โดยการผ่าตัด โชคร้ายที่มันเป็นโรงพยาบาลเอกชนค่ารักษาจึงสูงลิบลิ่ว ค่าผ่าตัดอย่างเดียวก็ปาไปห้าหมื่นแล้วแน่นอนว่าเงินที่เขามีมันไม่พอ คิวผ่าที่เร็วที่สุดคือสัปดาห์หน้า เรื่องค่าผ่าตัดก็กลุ้มพอแล้วยายยังไม่ยอมผ่าตัดอีก หญิงชราปฏิเสธในทันทีเก็บเงินไว้ใช้เถอะยายผ่าไปก็ไม่มีประโยชน์วันๆอยู่แต่บ้านและที่สำคัญยายคงไม่ได้ใช้มันมากหรอกพรหมเก็บเงินไว้เรียนเถอะ เขาเข้าใจความหมายของเธอในทันที แต่ยังไม่อยากยอมแพ้ หลังจากพยายามหว่านล้อมต่างๆนานาหญิงชราก็ยอมผ่าตัดโดยมีข้อแม้ว่า เขาจะต้องไม่ทิ้งการเรียนถ้าเขากลับไปเรียนเธอจะยอมผ่าตัดเพื่อจะได้เห็นเขารับปริญญา เขาถึงต้องกลับไปทั้งๆที่ไม่เต็มใจพรหมถอนหายใจก่อนจะนั่งลงที่ป้ายรถเมล์ ไม่อยากไปโรงเรียนเลย ที่โรงพยาบาลเอกชนหอผู้ป่วย วี ไอ พี บนเตียงผู้ป่วยชอนกำลังนอนเล่นโทรศัพท์มือถือด้วยสีหน้าเศร้าหมอง อาการบาดเจ็บจากการถูกศอกไม่ได้ร้ายแรงมีแค่รอยฟกช้ำกล้ามเนื้ออักเสบแต่หมอก็ให้นอนดูอาการ มีเพื่อนสองคนอยู่ในห้องด้วยแต่จะเรียกว่ามาเยี่ยมก็ไม่ได้เพราะคนหนึ่งก็เอาแต่เล่นโทรศัพท์ส่วนอีกคนก็นั่งกินขนม ยังแค้นไอ้เด็กนั่นอยู่หรือเปล่าลืมไปเหอะหน้าดูจากสภาพผอมโทรมแบบนั้นคงไม่มีตังจริงๆถึงได้มาหลอกเรา ทั้งสามคนยังเชื่อว่าที่แพ้เพราะถูกโกงไม่ใช่เพราะฝ่ายตรงข้ามเก่งกว่า เออ แล้วเมื่อไหร่จะออกจากโรงพยาบาลเนี่ยแผลก็ไม่ได้หนักหนาไปนอนโรงแรมดีกว่าไหมแดกเหล้าได้ด้วย ทั้งสองคนหันไปสบตากัน ชอนยังคงก้มหน้าเล่นโทรศัพท์เมินกับคำพูดของพวกเขาอย่างเห็นได้ชัด การที่ชอนทำเหมือนพวกเขาเป็นลูกไล่ไม่ใช่เพื่อนก็ทำให้ทั้งสองคนไม่ค่อยพอใจ พวกเขาต่างก็เป็นลูกหัวแก้วหัวแหวนพ่อแม่ก็มีฐานะพอตัวแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการใกล้ชิดกับชอนช่วยให้ชีวิตทางสังคมพวกเขาง่ายขึ้น หลังจากอยู่ในความเงียบน่าอึดอัดพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะกลับ ชอนพวกกูกลับก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาใหม่ จู่ๆชอนก็ขว้างโทรศัพท์ลงพื้นพร้อมกับตะคอกถ้าเจอตัวเมื่อไหร่กูจะกระทืบให้ไส้แตกเลย ยังไม่หายแค้นอีกเหรอ หายได้ไงกูยังไม่ได้เอาคืนเลย เขาไม่ได้โมโหเรื่องเสียเงินแต่โมโหที่ต้องเสียศักดิ์ศรีต่อหน้าลูกค้าคนอื่นแล้วยังถูกปรับคมอีกด้วย เพื่อนทั้งสองหันไปแลกสายตากันก็ถ้าไม่อวดเก่งแล้วก็ไม่คิดจะหลอกเขาก่อนจะต้องมาเสียหน้าแบบนี้ไหม คิดว่าครอบครัวเส้นใหญ่เลยสร้างปัญหาไปทั่วสุดท้ายก็ต้องมานอนอยู่ในโรงพยาบาลแบบนี้ เห็นชอนหมกมุ่นขนาดนี้ก็ยุส่งไปเลยแล้วกัน มึงก็ตามหาดิ ใช่ชอนตามหาให้เจอแล้วกระทืบแม่งเลย แท้จริงแล้วเขาหวังให้ชอนถูกกระทืบอีกรอบมากกว่า หาที่ไหนวะ ตามโรงเรียนไง ไปเอาภาพวงจรปิดมาแล้วจ้างคนตามหาหน้าอ่อนอย่างนั้นยังเรียนไม่จบหรอก แนะนำแค่นั้นชอนที่หงุดหงิดมาหลายวันก็อารมณ์ดีขึ้นมาทันที ไอ้ตัวดีเจอกันเมื่อไหร่มึงแย่แน่ จบตอนนี้